เปียโนนะครับ ถ้าใช้ตัว sustain ช่วยให้เป็นหางยาวๆหน่อย
อือฮึ
เล่นเพลงช้าจะฟุ้งฟิ้ง
ครับ
เสียงสดใสเลยครับที่ หางเสียงยาวแล้วก็มีความ vibrato หน่อยๆ ความสั่นคล้ายๆกับเครื่องสายโบสายอยู่
ครับ
ได้ยินมาว่าหมื่นนิดๆใช่ไหมครับ
แม่ผมบอกแล้วมันราคาไม่แพง เอาไปวางในบ้านก็ดูหรูแล้วนะพี่เอาจริง
Music
สีดำสวยงามครับ
Arms.
กราบสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบกันแล้วกับผมเจมิสอาร์มแล้วก็
พี่บอสครับ
ครับผมวันนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับ Coleman F หนึ่งศูนย์เจ็ด
ครับ
อ่า เปียโนเปียโนที่เป็นเปียโนไฟฟ้าเดี๋ยวนี้
ครับ
นี่ราคาเริ่มถูกนะ
ตอนนี้ราคาป้วนเปี้ยนอยู่หมื่นนิด
สมัยเมื่อก่อนพี่เปียโนไฟฟ้าพี่ซื้อมาเท่าไหร่
ๆสี่หมื่นห้าหมื่นต้องมี
เนี่ยต้องมีเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาหมื่นกว่าสองหมื่นแปดพันเริ่มมีมาแล้ว
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากกับ Coleman F หนึ่งศูนย์เจ็ด เออ เริ่มเลยดีกว่าผมมาดูหน้าตาก่อนหน้าตาอย่างแรกเลยคือเป็นไม้ body เป็นไม้อย่างดีสุดยอดสวยงามมากครับแล้วก็รูเชื่อมต่อตรงนี้นั้นไซส์ ก็จะมี ยู เอส บี นะจ๊ะแล้วก็มี in มี out พิเศษมากตรงนี้มีหูฟังให้ด้วยให้ใส่สองอัน
อืม
ก็คือใครอยากจะฟังด้วยกันสองคนฟังได้
คุณครูกับนักเรียน
อ่าก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
ก็แล้วแต่แล้วก็ เอ่อข้างล่างนี่มี paddle มาให้
สามเหยียบ
สามเหยียบแถมไหม paddle แถมเปล่าแถมด้วยเป็นไงเนี่ย
ครับ
paddle มาพร้อมให้อ่าฝั่งนี้พี่บอสเป็นยังไงมั่ง
มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ
ครับผม
สำหรับฟัง song list ของเราได้
อ่า
ครับแล้วก็มีปุ่มปรับเมนูต่างๆนะครับไม่ว่าจะปรับจังหวะหรือเสียงแล้วก็เอฟเฟกต์
ครับผม อืม
มี record ได้ครับบันทึกเสียงไว้ได้ด้วย
ครับ ครับผม
ครับ Master Volume
อ่า
Switch on off ครับ
แล้วก็ลิ่มเป็นไงบ้างพี่
ปรับได้สองน้ำหนัก
นะสองน้ำหนัก
ครับผมลองแบบเบา
อืม
แบบหนักเนี่ยถ้าน้ำหนักที่กดเปล่าๆเนี่ยคล้ายเปียโนจริงมาก
ครับ
แต่ที่ปรับทัชได้สองแบบเนี่ยขึ้นอยู่กับหางเสียงของที่ที่เราเล่นครับ
อ๋อสามารถที่จะปรับได้มีอ่าปรับสั้นยาวได้ด้วย
สั้นยาวได้เลยใช่ครับ
นอกเหนือจากที่เรากดข้างล่างแล้วใช่ไหมสามารถปรับได้อีกไหนผมขอดูหน่อยสิ
ใช่ครับ นี่ตัวนี้เลยครับปรับทัช
อ่า เอ้ยพี่และตรงเนี้ยข้างหน้าเนี้ยมันเขียนอะไรไว้มั่ง
โยงไว้ทุกเมนูเลยครับ เริ่มจากซ้ายก่อนนะครับ เป็นการ record บันทึกเสียง
ครับ จ้ะ
metronome ก็มีนะครับ
อืม
metronome ปรับได้อัตราจังหวะ สี่ สี่ สาม สี่ สอง สี่
อ่ามีค่า time signature ให้
ได้หมดเลย ใช่ครับ
อืม
มี demo song เอาไว้ฝึกหัดเล่น
อ่า
ครับผม ปรับจังหวะกลอง
ครับ
มีกลองมาช่วยตีด้วย
เออ
ครับ จังหวะกลองเลือกได้หลายแบบนะครับ
ครับผม
แล้วก็ transpose key
อือ
เพลงไหนเล่นยาก รวบมาเป็นสีขาวให้หมด คีย์สีให้หมดก็ได้ในช่วงแรกๆครับ
อื ม transpose key ได้เออ
ด้านนี้น่าสนใจครับ มี Dual Voice
ดูเอาไว้
ผสมเสียงได้
ผสมเสียง
ครับ
ริมหนึ่งมีสองเสียง
กดทีเดียวได้สอง
อ้าวชักอยากรู้
ครับ
ประมาณนี้นี่คือฟังก์ชันทั้งหมดในหน้าตาของมันครับบอกแค่นี้เนี่ยก็ แทบคุ้มแล้วไปฟังเสียงดีกว่าว่าเสียงในแต่ละฟังก์ชันและแต่ละเสียงของเขาเป็นยังไงบ้างปะ พี่บอสมันเริ่มอย่างเลยหลังจากที่เล่นไปเสียงเปียโนเป็นไงพี่
เสียงเปียโนนะครับ ถ้าใช้ตัว sustain ช่วยให้เป็นหางยาวๆหน่อย
อือฮึ
เล่นเพลงช้าจะฟุ้งฟิ้ง
ครับ
เสียงสดใสเลยครับ
ครับผม
แต่ถ้าเอา sustain ออก
อืม
มีความสั้นๆหน่อย
อืม
ก็จะเล่นเพลงเร็ว
อ่าเน้น
เพลงสั้นได้กระชับขึ้น
จังหวะกระชับ
ใช่ครับผม
นะ แล้วหลังจากพวกฟังก์ชันอื่นนะพี่เสียงได้ลองไปเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ได้ทดลอง Dual Voice ครับ
ครับ
ใช้เสียงเปียโนผสมกับ string นะครับ
เป็นไงพี่เต็มไหม
มา full ใหญ่เลย
ครับ
ครับถ้าเราใช้ในท่อนเพลงใหญ่ๆท่อนฮุก
อืม
จะมีความคอนเสิร์ตมากขึ้นเลยครับ
อ่าครับผมต่อไปพี่
เสียง string เสียง string นี่ หางเสียงยาวแล้วก็มีความ vibrato หน่อยๆความสั่นคล้ายๆกับเครื่องสายโบสายอยู่
ครับ อืม
ครับ
เพราะสตริงก็คือเป็นเครื่องสายอยู่แล้วครับต่อไป
ถูกต้องครับ ออร์แกนครับ
อ่ะ
อันนี้ผมรู้สึก มีความโบสถ์ เสียงเหมือน church organ
มีความโบสถ์ใช่
อ่าเหมือนฟังในโบสถ์เลย
อารมณ์เหมือนฟังงานแต่งอืม
ใช่ครับแล้วก็ได้บรรยากาศยุโรปเลยครับ
ครับผม
เสียงออร์แกน เก๋มากครับ
ครับผมและเสียงต่อไปพี่พี่บอส
Electric Piano ครับ
อ่า
ปกติ Electric Piano เนี่ยจะมีความ ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแต่ตัวนี้จะกลมๆครับถ้าเล่นเพลง ยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ เราได้ยินเสียงนี้ในเพลงยุคนั้นเยอะมาก
ครับผม
ครับ
พี่บอสพี่หลังจากได้ลองไปตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าถ้าเป็นสมัยผมแต่ก่อนผมคิดว่าต้องมี สองหมื่น กว่าอยู่แล้ว
เออผมว่าสองประมาณสองหมื่นผมดูจากทรงแล้ว
แต่นี้ได้ยินมาว่าหมื่นนิดๆใช่ไหมครับ
ผมบอกแล้วมันราคาไม่แพงเอาไปวางในบ้านก็ดูหรูแล้วเนี่ยพี่เอาจริงๆ
สีดำสวยงามครับ
เออ ดีมากเน้นย้ำอีกทีครับว่าราคาไม่แพงจริงๆนะจ๊ะเข้ามาลองกันได้ที่ Music Arms ทุกสาขาเลยลืมบอกไปตัวนี้เนี่ยมีพายกระซิบบอกผมมาว่าตัวนี้นะส่งฟรีโอ้โห
ครับอยู่ที่ไหน
หมื่นต้น
ส่งไปถึงที่
ตกถึงที่
มาประกอบให้ด้วย
อยู่ชายแดนก็ส่งให้
ครับผม
แล้วแต่ใครจะอยู่ตรงไหนก็ส่งให้
ครับ
ขอแค่มีใจรับเป็นโน
ครับ
เออ
อยากเล่นเท่านั้นแหละเดี๋ยวจัดให้
ครับ ใช่ Music Arms จะได้
ครับ
ครับผมพี่บอสฝากเลยพี่
ก็ฝากช่องทางติดต่อนะครับ ก็ทาง YouTube Facebook ของร้าน Music Arms นะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ
เออแล้วก็ติดต่อถูกใจเอ้ยไม่ใช่ติดต่อแล้วก็กดถูกใจแฟนเพจไว้ด้วยนะ
ครับ
อยากจะถามอะไรถามได้เลยพี่ครับพี่ครับเปียโนตัวนี้ลิ่มเป็นไงบ้างครับอ่ะนั่นแหละก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Coleman F หนึ่งศูนย์เจ็ด มาลองแล้วคุณจะรู้ว่าราคาหมื่นต้นๆนั้นของดีเขามีอยู่จริง
ครับ
ครับผมสำหรับผมกับพี่บอสวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
Music Arms.